สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องตอนทับเข้าสู่ซ่องกุ้งบ่าวลาวมอนิะพากันเข่ามาเฮือนใหม่เข่ามาตัดหญ่าพี่น้องกะมาอนามเฮือนสร้างกะแกย้อนมือยอนยามเราด้หย่ากะขึ้นลายเลยพี่น้องยาวหญ่าแก่หย่าบอค่อ้งามดนกกะตัดทำความสะอาดไปทำเนาะมันจะจากสะอาดไปทำ น้องนอนสบ,บายดีลูกสบ,บายดีลุงป้าน้องนอนตกเบ็ดอยู่ด้วยตอนนี้เ้ยใส่เบ็ดอยู่ในอันใส่ในขู่มือเราถืออันจักตัดหญ้ามานำอัน,นไมเก้นเ<า>ราอันไมเก้นซานแล้ว หญ้ากัหญ้ากัหญ้ามันขึ้นแรกๆแล้วมันงามเยอะันมันแก่แล้วไม่คิดายเด้วยตัดแล้วให้มันขึ้นใหม่เนาะตัดแล้วขึ้นใหม่มันจะเป็นมันก็นงามได้เป็นสนามหญ้าสนามาหญ้าหน้าบ้านครับ <c oughs> สบายดีพี่น้องตัดไทยสบายดีมาพี่น้องมดทุก,กคนตอนหับโโกระสุนส่งกลุ่มบาราดุพี่น้องเนอะมาสิมินขั้วลื่นได้ไหมเตรียมตัวเป็นสติจัดแล้วบนาง จากอยากติดหนางไงเนาะจากบอกพุ่งผลหลอตตาเบิ่งน,น่ะก่อนช่วงหนึ่งก็เจ้าบนเขงงาเอางัวเขามาเลี้ยงอยู่เพือ่อนน่ะงัวก็กินไปแน่แหละก็สั่นไปแน่แล้วีแหลกให้ยากกว่านี้เนาะ แต่มันก็นยังยาวขึ้นมาอยู่เส่วงงานผนตกนะมันก็ยาวขึ้นมาหงาก็บอกค่อยงามพี่น้องหงาแก่เลยบกเขียวเนาะบกเขียวบกงามแล้วเรียกว,ว่าตัดใช้มันขึ้นมาใหม่มันจะงามไปไสมาหน่อยนลยฮะไปไส่ไปซอยพอตัดหงาบ่มาพี่ลูกมาลินมีไหมมาไปลินไปไปตกเบ็ดป่ะตกเบ็ดปะ่ดปะ วันนี้เขามาหมอดไพรหมอดไพรเฮือนเลยพี่น้องไพรเทางไตอยูน่นี่รัดเศร้าอะไรที่เขามามอดอยู่นี่พอตกแรงมาหล้กก็ไตไพรป้าไว้ญาตินี่เนะเาะเขายัางบ้านได้มาอยู่อะไรญาตินี่เล้งว่าเ้าชิลล็อกกระตา้มเนะาะญาติเจิงคลองมันเสียก็เลยว่าไตไภรหุม่มไว้ก่อนเนาะกัน นนมาพี่ลูกมาพี่ไหมเอาไปน้อยมีซีกับกุ้งคนก่แม่ทาแล้วมาแล้วเนะาะทาแล้วบมแล้วโอ้ดันในยังหมื่นเนี่ย พอใส่ประตัางประตูป้องแันแล้วเหมือนเนาะยังบริมีดอกไผ่ทางในมันก็เลยซีมันเหมือนนะพี่อง เพมันกะตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านส่วนสมิงกับน้องนนกับชิมโฮต้ตนไม้ได้ป่ะเนี่ย <c oughs> ก็ต้นไม้ต้นไม้เรากะช่วงนี้พ้นมันกะอยากมืดแล้วเนาะขามาละเศร้าแล้วก็ได้หดหดเศร้าแรงก็ต้นไม้ลูกนน ต้นไม้นี่ก็ไข่แต่ไม่เงี้ยนพากันแสงห่างเนี่ยบอกเลยเรื่องตายบนแล้วเนาะพี่น้องมันแดดแห้งเพราะมันแถวเฮือนเฮานี่มันยังบ่มีผมใหม่ใหญ่ยายาลูกบอกลลบอลลนเปียกเปียกเอามาออกมาเบื้องมาเห็นไหมอันน้องนมเดลอนอน้นนนำออกไปออกไปในชุดต้นไม้นี่ลเนนำ้ำโบรมีเสือเปลี่ยนเด้อ ถดเดินๆให้มันซุ่มๆดินม,ม,ม,มันจะซุ่มตลอดแน่นลินเปืือนแล้วได้พี่นแล้วไหมยยาย่าลูกเปียกเปียกว่าววาว,าว,าว,าวามากินเปืือนได้อีตานี่ได้โดต้นม่วงพอนีนกาเทิงยุ่ต้นม่วงจองจำต้นหักใกล้กับสีบุตรกิจการในไกลเติมทอให้มันบอนนะ โคตนม่วงลูกนน่นเฮ้ยมาหน่อยนีินนย, <c oughs> ยาจรีรยันน้ำแล้วน้องบเล่เนาะ <c oughs> มาหน่อย <c oughs> <c oughs> า พดต้นใหม่ใช่ไหมมึงน,นะย่าย่าเปียกไปเลยนะ้หน่องนอนนนี่ก็ขี้ดือ้อแช่เึมาหลังมือมาตีนมาตีนมามึงมาดีเลยอ่านำแต่แท้เด็กหน่อยกับหนำเนี่ยจะเป็นมันเหมาะกันแต่แท่ขนาดแล้วยังเนาะผลบัวหนาวเด้ อันเปียกพ็ลอยที่นาวจะไหนดีใจหลือดีใจปะไกลก,กว่านะักกระหดบะเทิงซาถอมหอดแต่ช้ำนี้วายซื่อมาต่อใส่อยู่ได้ปัดเทามาอยู่ทแท้แท่หมดแหละแต่ืิอมาต่อใส่บะเทิงอลไรพี่น้อง Ê Cho mà nói Cho mà nói Nghĩ con sụp đê nọ Má mấy lần tuyết này má Để chuồng tuyệt có À khó lại Em phải nằm cái đó พอแล้วลูกพอแล้วพาพี่น้องมาเบ่งต้นไม้ที่จะมีมาปลูกไว้บางส่วนก็นยังบทันได้เอาลงบางอันก็นตายชำนักตัวน,นี้ตายจากต้นอย่างนี้เอามีอันหมักทุเรียนได้หมักทัวเรียนกำลังขึ้นโอ้ตัวนี้หกักซ้นตัวนี้กำลังขึ้น อันนี้ยังมาได้ดึงออกซ้ำอันนี้ก็คือลายต้นอยู่ในนี้ทุเรียนวเวลาสือมากินเท่ากะเก็บในมันไวก้กะตัวน,นี้ใหญ่เลยสองต้นใหญ่เติบมากันดินจีตัวนะ อีอมาบ่เปียกแล้วได้พอเอ้ยมันลินน้ำเปียกเใช้เบิร์นด้ไปลลางไปไปล่างไป ไปล้างแล้วจเมื่อนำาะไปอันน้นชิมื่อนำดเะไปล้างไปไปล้างไปล้างมาเอ้ยมาหน่อยเอ้ยล้างไปยังาไปยังไงมาไว

จะแท่ลิ่นเนี่ยการู้ว่าีเม่าป่เมู่้เล่อ่จะไปดเพอจะไปดพี่นอ่เล่นแล้วพนน้องินแฉลดไปเล่นิเอพอเมื่อก็เดิไปเมื่อนเพอะมาติดอัน จากตัดหญ้าให้ดรกุ้งแ,แล้วเศร้ามันมันติดบ่ได้จากติดหยาเพแล้วลูกพอแล้วพอแล้วห้<ม>าอ่อนค่ะไอ้เนี่ยพอวนี้ขึ้นใหม่ได้ช,ช่วงหนึ่งงานงัวเนะขามากินนะกินแต่แต่ตอตัวนี้แหละแล้วมันปรุงขึ้นมาใหม่ เกี้ยวค่ะเขาผมจะเก็บมาให้ควายอยู่เฮือนกินกินกับขนาดแหละแยกกองไหนกัน,นมีหน่งมาแขึ้นไหม่อกไงต่อตัวนี้เงาตัวนี้แต่สีเอาเสียมมาคุดเงึงออก 啊！ เกือบเต็มกระสอบนะเรียนกายได้หน่อยเะไหม อ่ะพอส่งส่งนอนุนเปลี่ยนไรมือเปลี่ยนอยู่พอกระซิ้มืออะไรเก็บหนามือให้งัวให้ควายก็ได้เกือบกระสอบหนึ่งละวัวนเก็บใส่ช่วงนี้หนามันก็จะยเคี้ยวหมดแล้วพี่น้นองงวดหนามมันพุนอลไรเด้อพอก็เลยลองเก็บตัวนี้ทางนาบาน้านนี่ยันว่างัวงควายกินบบ๊าายยบ๊ายบาย,บาย,บาย บายมาหน่อยไปแล้วเมื่อป้าแม่เลยอยู่ในขอ่อผุนให้เด้ติดติดปู <c oughs> จะมีบอลนางแล้วันนี้เอ้าีมีบอลนางเราวันนี้นางใช้บัลนี้ตัวตาลูบบ่เนี่ยมัดฉลังเอาเพาะเสือกบ่มีปะพูดเขาเอึกหนับเขากันมีเสือกมัดฉลังหลบได้บ่แห่นั่นนางกระสอบแล้ววะ สีเมื่อแ้วเมื่ออยู่ห่านอีแม่หมดแล้วอยู่โรงเฮียนชวนบะกุงสะมงกันยังสีตัดหนาตัดหนาเยือนต่อบ๊ายบายน้านบะกุงผนกาตัดแล้วแล้วเนาะนเดยแปนไปลายเต๋แล้วเนาะวันนี้เดินบ้านเขาไปให้หน้องนน ไดแลนลินตัดออกหยาสุดมันบวยงามตัดชุดเก่านี่ออกแล้วก็มันโปร่งใหม่จะนักน,นะครับหยากแก่ไวแล้วเนา, <ไป S 2> านะสนา,สนามหยาหน้าบ้านโชคดีที่ทัานหยาจะม,ะม,ม,ม,ะมดดี้นมาแล้วมันบปร่บางหยานะสวยงามมาแล้วตอน,น,นตอนแรกๆจะเป็นเย็นมาแลนลินนะครับนะแล้วก็ปลูกมันปลูกต้นไม้ต้นไม้ทำนะ วายเป็นเรื่องเขาหนาคตกันตอนนี้จะเมย์ก็เขาโกงคนเมือย์ไงมาตอนนี้เนาะเหมืนเอาเนาะจมูกเลยสวยแล้วบ่เจ้าเปิดห้านเปินอะไงเจ้าเคยตั้นแล้วเพื่อนแล้วเขาจะมายังท่านด้านข้างเพื่น้องด้านด้านข้างด้านหลังกับหลังบ้านนะข้างแก่แล้วก็ไล่เก็บแถวต้นไม้เนาะเขาปลูกต้นไม้ไล่เก็บแถวตีนเนาะมันเป็นแฟนชะนอยสมิงก็ชีได้เมื่อเปิดห้าน มื่อเปิดห้านพี่น้องรักษาเขามาตัดก่อนเนาะเอาแล้วบ่ต้องเอาขึ้นลงกันนี่ละตักแต่ใส่เพียงแต่เบิ่ประ9:00เมกี9:00ไปแไมก่นนาะนตามเบงกัน แต่ตอนนี้อนามัยไปก่อนเนาะมันจังไปเปลนไปนำถ้าขึ้นได้ขึ้นวันใหม่แล้วก็ันขอกับขอกเป็ดขอกไก่แม่อยาไก่อยาไก่พันคิดอยากเลี้ยงไก่เลี้ยงกาความฝันชี้วิญญาพวกเราขันมาอยู่อยากจะอยากเลี้ยงไก่พันพันไข่นะพอได้เก็บไข่เนาะเลี้ยงไก่เนีนเพราะว่ามันใช้งบประมาณโบลายได้ตัวนี้ก็โบลายก็เอเติมเลยแต่ก็เอาได้ขายตลอดไก่คู่มือนี่ราคาราคาแพงเราเลี้ยงอยู่เนาะ ทางไก่เนาะทางไก่มันเนาะเพราะว่าสถานที่ตันนี้มันเหมาะสมแล้วมันอยู่อ่ามันอยู่ไกลจากตัวเมืองนะมันอยู่ไกลจากบ้านคนบ้านคนบ่หลายตันนี้เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันก็โอเคแล้วเนาะใช่มนอ่าโลกมันกะบ่ค่อยหลายได้จนนี้พักเพิกกับพักไก่ก็น่าจะบนมีเนาะมีก็น่าจะบโหลายณท่านี้เพราะว่าเขาบริยูทในตัวเมืองเลยใช่เลยคิดเลี้ยงหมูสิแหละคิเลี้ยงหมูครับ มูนี่เปื้อนกับวันเปื้อนอะไรกันต้องดดุเสียงมันดังมันดุดนะมันเองพื้นที่นี่มันดุดไปเลยเปื้อนอาจารยพังเมืองเพื่อนอาจารพี่น้องเองช่างเบิ่งเนาะสิได้เรื่องยังลูกชายจะว่าเมื่อก่อนแล้วได้เมื่อกับอันปูฝึกเมื่อก่อนเลยป้ายพอกับแม่อยู่นี่จะอะไรแกจะวิ่กระชได้เมื่ออะไรเนาะคลิปนี้แกเได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บอคามโฆษณาล้ะก็คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บอกรุงสามีตลอดเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆด้วยคิดหนาพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี